สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังทำเรือเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม 2554 นะครับ ก็อันนี้เป็นเรือที่ทำด้วยโครงเหล็กฉากอเนกประสงค์ครับ ก็รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าใบมาคลุมรอบลำเรือนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนอธิบายต่อครับ
ก็คือตอนแรกนะคะ เราคิดว่าแบบเราลองใช้แป๊บดูแล้วมันดูน่าจะแบบเอามาลากไม่ได้เราก็เลยลองเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กดูนะคะ คราวนี้พอเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กเนี่ยเราก็จะทำง่ายๆนะคะ ก็คือไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องอะไรเราใช้น็อตค่ะ ก็คือเป็นน็อตตัวนี้นะ แล้วก็มี เหล็กฉากนะคะ มีไอ้นี่เสร็จแล้วก็ใช้ประแจเนี่ยค่ะ ขันน็อตเข้าไปได้เลยค่ะ ก็คือเราก็จะทำไปเรื่อยก็คือเราลองดูแล้วว่าประมาณ 2 เมตรเนี่ยมันกำลังดีนะ ก็ 2 เมตรคูณ1 เมตร น้ำหนักเนี่ยจะรับได้ประมาณ 600 โล 500-600 โลค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ต่อไปจะลองพูดเรือในแบบอันเก่านะคะ ก็คือโครงในแบบอันเก่าเนี่ยเราก็จะใช้เป็นท่อแป๊บนะคะ ท่อแป๊บเนี่ยขนาด 8 หุนหรือว่า 1 นิ้วนะคะ ก็คือมาต่อเป็นโครงรูปร่างอย่างนี้นะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันจะแข็งแรงหรือเปล่านะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเวลามันเอาลงไปลอยอะค่ะ น้ำมันจะเป็นตัวดันขึ้นมาทำให้โครงมันไม่ได้รับน้ำหนักเต็มที่ เพราะฉะนั้นโครงแค่นี้เนี่ยก็จะสามารถลอยได้ค่ะ แต่ที่เราทำเป็นโครงเหล็กอันนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้ลากได้ด้วย เป็นจูงไว้ข้างหลังได้ด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะลงไปลอยนะคะ ก็จะมีไม้กระดานมาปิดอันนึง เพื่อที่จะให้เป็นฐานนั่งได้สบายขึ้นค่ะ
ทดลองลอยจริงยัง
ทดลองลอยจริงแล้วค่ะ ได้ 8 คนค่ะ ลองลอยดูแล้วค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ